ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม
แสดงว่าเป่าพัดลม
วันนี้ก็มาสอนเล่นเกมแล้วก็วันนี้ก็มาสอนทำเพลงอินโทร
เดี๋ยวสามต้องเปิดไม่ได้นะ
ตอนแรกต้องมีแอปนี้ก่อนครับนี่ แผ่โลกกันได้ครับไม่ง่ายครับผม นี่ อะไร ตกครับ นี่ผมแบบนี้ครับผม
ของใครอ่ะ
นี่ผม แบบนี้ ซึ่งกดไปที่นี้ปุ๊บ เราก็ใส่ชื่อเราใส่ ชื่อคุณก็ได้ e ผมจะใส่ชื่อผม D R E A M นะครับผมตกลง อันนี้มีแล้วใช่ไหมครับผม ต้องไปโครงการวาง แล้วเราก็ไปเลือกนี่ เลือกอะไรนี้ได้ สมมติว่าผมเลือกอันนี้ เลือกอันนี้ไปแล้วฟุบ โอเค สมมติผมเลือกอันนี้ แล้วก็จะ เราก็จะเอาภาพนี้มาปึ๊บ ปึ๊บใส่อย่างนี้
พี่จะดูคลิปไมค์ครับแป๊บนึง
ก็ตกลงแล้วก็ปึ๊บ
ให้พี่กินลำไยให้อิ่มก่อนพี่จะดู
และถ้าเราอยากให้มันหมุนแบบนี้ก็ ภาพเหมือนเดิมนะ แต่ผมก็กดซ้ำหน่อยนะ โอเคแล้วก็ภาพไมค์ครับมาปึ๊บหนึ่ง นี่ภาพเคลื่อนไหว ผมชอบเอาฝนตกไม่เอาอะ นึบ ร้อยอะ เราอย่างนี้ก็ได้ผมเสียงกิ่งโอเคสมมติว่าเสียงกิ่ง และ เราก็ไปเลือกเพลง เพลงนะ ใช่ผมได้เหรอ เพลงนี้นะฟุ๊บก็กด ถ้าลืมกดบวกก็ทำไม่ได้นะครับ ลง นี่ครับ ไม่ได้ อ๋อ ก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม เปิดแล้ว แค่นี้นะครับ
เดี๋ยว
ก็
ไอ้แห้งอ่ะรู้ป่าวทำไม
กด
เขาห้ามพี่โดยการดูแมว
ออกแค่นี้เราก็จะได้อันนี้แล้วครับ และเราก็ ไปเขียนชื่อว่า
ดรีมใช่ creeper ไหมตรงเนี้ย
ผมเขียนมั่วๆนะครับผม
ดรีมใช่ creeper ป่ะตรงเนี้ย
ใช่ทำไม โอเคครับผม และก็แค่นี้นะ นี่แค่นี้ ก็ สำหรับเพลงอินโทรแค่นี้ ก็สำหรับ ชม ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผม ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม โอเคคลิปนี้มี ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม
แต่แล้วไม่ปรับพัดลม
วันนี้ก็มาสอนเล่นเกมแล้วก็วันนี้ก็มาสอนทำเพลงอินโทรนะ
เดี๋ยวสามารถหมุนไม่ได้
ตอนแรกต้องมีแอปนี้ก่อนครับนี่ แผ่โลกกันได้ครับง่ายๆครับผม นี่ เลย ตกมา นี่ผมแบบนี้ครับผม
ของใครอ่ะ
นี่ผม แบบนี้ ซึ่งกดไปที่นี้ปุ๊บ เราก็ใส่ชื่อเราใส่ ชื่อคุณก็ได้ E ผมจะใส่ชื่อผม D R E A M นะครับผมตกลง อันนี้มีแล้วใช่ไหมครับผม ผมไปโครงการวาง แล้วเราก็ไปเลือกนี่ เลือกอะไรอย่างนี้ได้ สมมติว่าผมเลือกอันนี้ เลือกอันนี้ไปแล้วฟุ๊บ โอเค สมมติผมเลือกอันนี้ และก็จะ เราก็จะเอาภาพนี้มาปึ๊บ ปึ๊บใส่อย่างนี้
พี่จะดูคลิปไมค์ครับแป๊บนึง
ก็ตกลงแล้วก็ปึ๊บ
ให้พี่กินลำไยให้อิ่มก่อนพี่จะดูคลิปไมค์ครับ
และ ถ้าเราอยากให้มันหมุนแบบนี้ก็ ภาพเหมือนเดิมนะ แต่ผมก็กดซ้ำหน่อยนะ โอเคแล้วก็ภาพไมค์ครับมาปึ๊บหนึ่ง นี่ภาพเคลื่อนไหว ผมชอบเอาฝนตกไม่เอาอะ นึบ ร้อยอะ เราอย่างไงก็ได้ของเสียงกิ่งโอเคสมมติว่าเอาเสียงกิ่ง และ เราก็ไปเลือกเพลง เพลงนะ ใช่ผมได้เหรอ เพลงนี้นะฟึบก็กด ถ้าเราลืมกดบวกก็ทำไม่ได้นะครับ ลง นี่ครับ ไม่ได้ อ๋อ ก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม เปิดแล้ว แค่นี้นะครับ
เดี๋ยว
ก็
ไอ้แห้งอ่ะรู้บ้างทำไม
กด
เขาห้ามพี่โดยการดูแมว
ออกแค่นี้ เราก็จะได้อันนี้แล้วครับ และเราก็ ไปเขียนชื่อว่า
ดรีมใช่ creeper ไหมตรงเนี้ย
ผมเขียนมั่วๆนะครับผม
ดรีมใช่ creeper ป่ะตรงเนี้ย
ใช่ทำไม โอเคครับผม และก็แค่นี้นะ นี่แค่นี้ ก็ สำหรับเพลงอินโทรแค่นี้ ก็สำหรับ ชม ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผม ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม โอเค คลิปนี้มี